ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายประเสริฐ ประดิษฐ์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้ประสานงานเครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายกันตพงศ์ จองนัน ผู้ประสานงานแกนนำเยาวชน YSDN ในพื้นที่ชาติพันธุ์ นำตัวแทนเยาวชน และตัวแทนเครือข่ายชาติพันธุ์ ยื่นหนังสือแสดงความห่วงใย และคัดค้านการขยายเวลาขายเหล้า เบียร์ ตลอด 24 ชั่วโมง โดยนายบุญลือ ธรรมธนานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นผู้แทนรับจดหมาย เพื่อนำส่งคณะกรรมการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไป เพื่อเป็นการยับยั้งกลุ่มทุนในการแสวงหาผลประโยชน์กับนโยบายภาครัฐ และความสูญเสียที่จะตามมา ทั้งเรื่องอุบัติเหตุ ชีวิต และสุขภาพของพี่น้องประชาชน
วันนี้หลังจากที่ได้รับหนังสือแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวผมจะนำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับทราบถึงข้อเรียกร้องและก็ความห่วงใยของภาคประชาสังคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมถึงจังหวัดอื่นๆ ถ้าฟังจากที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ว่าวันนี้ 76 จังหวัดนะครับทั่วประเทศก็จะยื่นหนังสือพร้อมกันผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยทาง รัฐสภาเองหรือทางฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็คงจะได้พิจารณากันอย่างรอบคอบ เพราะว่าถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับมีความห่วงใยแล้วก็ได้ยื่นหนังสือเชิงสัญลักษณ์ ส่งเสียงไปถึงรัฐบาล คิดว่าเรื่องนี้คงจะได้มีการพิจารณากันอย่างรอบคอบนะครับอำนาจนิติบัญญัติก็คงจะต้องฟังเสียงของพี่น้องประชาชน เพื่อไปประกอบการพิจารณาก่อนที่จะพิจารณาออกกฎหมายอะไรเนี่ยคิดว่าเรื่องนี้นะครับทางฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็คงจะได้รับฟังเสียงต่างๆ เหล่านี้ เพราะว่า ผลกระทบนะครับที่จะเกิดขึ้นที่เป็นความห่วงใยอย่างที่อาจารย์ได้พูดเมื่อสักครู่เนี่ย พวกเราก็ทราบดีนะครับว่าการขยายเวลาขายเหล้านะครับ ก็แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีผลกระทบบ้าง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผลได้ผลเสียต่างๆ เหล่านี้คิดว่าคงจะต้องมีการพูดคุยกันหลายฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายที่มีอำนาจในการออกกฎหมาย เราก็จะส่งเสียงของท่านเนี่ยนะครับรายงานไปยังกระทรวงมหาดไทยให้ได้รับทราบความวิตกกังวลนี้ครับ
พวกเราที่เป็นผู้แทนของภาคประชาสังคม ผู้แทนของ ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ได้มายื่นหนังสือ สนับสนุนพรบชุดเก่าครับ ที่เรามีการกำหนดเวลาในการขายก็คือ 11 นาฬิกาถึงบ่าย 2 โมง กับ 5 โมงถึงเที่ยงคืน ขนาดว่าเรากำหนดเวลาขายเนี่ย ปัญหาผลกระทบจากปัจจัยเสี่ยงแอลกอฮอล์เนี่ยก็มากมายก่ายกองกระทบต่อสังคมอย่างมากอยู่แล้ว ถ้ามีการขยายเวลา จำหน่าย 24 ชั่วโมงเนี่ยหรือกำหนดขยายพื้นที่อีกเนี่ย มันจะสร้างปัญหาสังคมในเรื่องนี้มากเลยครับต่อประเทศไทยของเรา วันนี้เราก็เลือกเอาวันนี้ครับวันที่ 19 เนี่ยวันที่จะเสนอกฎหมายเข้าสภาเนี่ย มายื่นสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนี่ก็ ถือว่าเราได้ทำหน้าที่เพื่อประชาชนและเพื่อเด็กและเยาวชนของเรานะครับ